ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์เส้นใต้บรรทัด เขียนโดยคุณจิตรกรบุษบามานำเสนอครับ นายกไม่รู้สี่รู้แปด พลันที่นายวิโรจน์ลักขณาอดิศรสสพรรคประชาชนเอ่ยคำว่า ไม่รู้สี่รู้แปด องครักษ์พิทักษ์อุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก็ดานหน้ากันออกมาตอบโต้และตำหนินายวิโรจน์ทันที นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรสสพรรคประชาชน ให้สัมภาษณ์สื่อด้วยถ้อยคำล่อแหลมและหยาบคายเกินกว่าที่สังคมจะรับได้ กรณีการแก้ไขปัญหาของกลุ่มผู้ชุมนุม ที่มายื่นหนังสือให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีออกไปรับฟังปัญหากับกลุ่มผู้ชุมนุม พร้อมกับอธิบดีกรมประมงและได้สั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาแล้ว แต่นายวิโรจน์ยังออกอาการซาดิสเล่นการเมืองแบบสายแว้น ใช้คำพูดน่าเกลียดเกินที่สังคมสุภาพจะรับไหว ไม่เคยนึกเลยว่านายวิโรจน์จะลั่นวาจาคำว่านายกไม่รู้สี่รู้แปดกับสื่อได้ เพราะคำแบบนี้สังคมทั่วไปก็รู้ว่าเป็นการเล่นคำภาษา ซึ่งมาจากคำหยาบคายเกินกว่าที่คนเป็นผู้แทนประชาชนจะให้สัมภาษณ์ได้ สะท้อนให้เห็นถึงวาจาที่โบราณว่าไว้สำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุลหรือไม่ นายวิโรจน์เป็นฝ่ายนิติบัญญัติหนึ่งในสามเสาหลักผู้ทรงเกียรติของประเทศ ควรใช้ภาษาของคนที่มีศิลปะการศึกษาพูดกัน เพราะภาษาเหล่านี้ควรปล่อยให้เด็กแว้นบอยสกอยเกอร์เอาไว้คุยกันในวงแว้นจะดีกว่านายจิรายุกล่าว ประเด็นแรกที่ควรวิเคราะห์กันก่อนก็คือ ไม่รู้สี่รู้แปดเป็นคำหยาบหรือไม่ นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสให้ความเห็นว่า หลังจากนายวิโรจน์สสพรรคประชาชน ออกมาพูดพาดพิงถึงนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรี ที่ไม่สนใจการมาชุมนุมหน้าทำเนียบรัฐบาลของม็อบปลาหมอคางดำว่า ไม่รู้สี่รู้แปดถึงความเดือดร้อนของประชาชน ทำให้สมาชิกพรรคเพื่อไทยหลายคนออกมาตอบโต้การใช้ถ้อยคำไม่รู้สี่รู้แปดของนายวิโรจน์ ตั้งแต่ระดับเลขาธิการพรรคเพื่อไทยรัฐมนตรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีโฆษกรัฐบาลสสพรรคเพื่อไทย ผมเห็นว่าการใช้คำว่าไม่รู้สี่รู้แปดเป็นคำที่ใช้โดยทั่วไป ซึ่งตัวเองก็เคยใช้มาเช่นกันเพราะเป็นคนภาคใต้ การพูดถึงไม่รู้สี่รู้แปดหมายถึงลักษณะภูมิศาสตร์ของภาคใต้ ที่เรียกกันว่ามีฝนแปดแดดสี่ ความหมายก็คือมีฤดูฝนแปดเดือนฤดูร้อนสี่เดือน และเปรียบเทียบไม่รู้สี่รู้แปดหมายถึงการไม่รู้ฤดูกาลไม่รู้จักกาลเวลาไม่รู้ดินฟ้าอากาศ หรือภาษาปากใต้เรียกว่าไม่รู้จักหวัน เมื่อไปดูความหมายใน แชท จี พี ที พบว่า คำว่าไม่รู้สี่รู้แปดเป็นสำนวนไทย หมายถึงไม่รู้อะไรเลยไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆคล้ายกับคำว่าไม่รู้อิโนอิเนหรือไม่รู้เรื่องรู้ราว แต่สำหรับภาษาชาวบ้านอาจจะคิดว่าไม่รู้สี่รู้แปดเป็นคำศัพท์แสลงก็ได้ แล้วแต่ใครจะคิดอย่างไร ถ้าเป็นคนคิดลึกหรือจินตนาการไปไกลกว่าเป็นคำหยาบคายก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล แต่ที่น่าแปลกใจมากก็คือคำนี้เคยใช้กันอย่างแพร่หลาย คนระดับรัฐมนตรีหรือนักการเมืองหลายคนก็เคยใช้คำนี้กันมาแล้ว ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร ซึ่งขึ้นอยู่กับบริบทของการใช้ของแต่ละคน แต่ครั้งนี้เป็นการใช้กับนางสาวแพทองธารจึงทำให้ลิ่วล้อบริวารเดือดร้อนแทนดิ้นกันพรวดพลาด ทนกับคำพูดในลักษณะเช่นนี้ไม่ได้จึงออกมาตอบโต้กันอย่างรุนแรง จะเห็นได้ว่า ครั้งนี้เป็นเพียงแค่การใช้คำพูดในลักษณะเช่นนี้นอกสภา ยังมีคนเรียงหน้าออกมาตอบโต้แทนจำนวนมาก ถ้าหากเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาผู้แทนราษฎร ลองคิดว่าพวกองครักษ์และสสพรรคเพื่อไทยจะเรียงหน้าออกมาประท้วงมากขนาดไหน ผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยและองครักษ์จะปกป้องนางสาวแพทองธารยิ่งกว่าไข่ในหินเสียอีก เพียงแค่ฝ่ายค้านอภิปรายด้วยข้อความที่ทำให้ระคายผิวเพียงนิดเดียวก็จะถูกประท้วงแหลกลานแน่นอน ผมคิดว่าคุณเทพไทยก็มีความมั่วและความตะแบงอยู่ในการอธิบาย ไม่รู้หวันมีรากมาจากสวรรค์หรือบ้างก็ว่าดวงตะวัน หวันคือตะวัน มันคือคำว่าไม่รู้สวรรค์ไม่รู้นรกนั่นเอง เริ่มต้นคำนี้จึงใช้เพื่อหมายถึงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ตามมาด้วยไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรและไม่รู้กาลเทศะ เช่นชุดที่อุ๊งอิ๊งสวมใส่ต้อนรับคณะทูตจากประเทศภูฏานนั่นน่ะ คือภาระไม่รู้หวันของแพทองธารชินวัตร การเอาคำว่าไม่รู้หวันมาตีขลุมแบบเทพไทยทำได้ไหม ได้ครับ เพราะท้ายที่สุดไม่รู้หวันก็หมายถึงไม่รู้หารู้เหวอะไรไปด้วย แต่ก็ไม่เกี่ยวโดยตรงกับคำว่าไม่รู้สี่รู้แปด ที่มาจากคำพ้องเสียงของคำสองคำที่หมายถึงอวัยวะเพศหญิง แปลว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย หรือไม่รู้หารู้เหวอะไรเลยนั่นเอง ไม่เกี่ยวกับฝนแปดแดดสี่ที่พยายามจะลากความไป ไม่รู้สี่รู้แปดจึงเป็นคำที่เลี่ยงคำหยาบดั้งเดิมมาเป็นคำที่มีเสียงใกล้เคียงแทน แต่ก็ยังแทนอารมณ์เดิมๆนั่นแหละ คือการจิกหัวด่า ทำนองว่าอีนี่เป็นคนที่ไม่รู้หารู้เหวอะไรเลย อีควายอีงั่งอะไรทำนองนี้ รวมไปถึงไม่รู้ร้อนรู้หนาวด้วย แล้วอุ๊งอิ๊งเป็นคนที่ไม่รู้สี่รู้แปดหรือไม่รู้หารู้เหวอะไรเลยจริงไหม มันก็มีเขาอยู่นะ วันที่ สิบเก้า มีนาคม หกแปด นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีมีดราม่าพาลูกวิ่งเล่นหน้าสนามหญ้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล ในขณะที่ประชาชนเดือดร้อน และมีกลุ่มผู้ชุมนุมมาเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำ ว่าคิดว่าถ้าประชาชนฟังอยู่ในคำถามหรือเหตุการณ์ที่โดนว่าไม่สนใจปลาหมอคางดำและพาลูกไปวิ่งเล่น คนเราไม่ได้มีมิติเดียว ทำงานก็คือทำงาน เรื่องของประชาชนและความเดือดร้อนแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งเรื่องปลาหมอคางดำได้สั่งการกรมประมงเรียบร้อยแล้ว และเรื่องของการพาลูกวิ่งเล่น ตนก็พาลูกวิ่งเล่นทุกครั้งที่มีโอกาส เพราะฉะนั้นถ้าใกล้ชิดกับลูกได้ก็อยากใกล้ชิดกับลูก ไม่ได้รบกวนการทำงานแต่อย่างใด เพราะวันใดที่ตารางแน่น ไม่สามารถใกล้ชิดกับลูกได้ก็ไม่ได้เจอกัน ก็เหมือนพ่อแม่ที่ทำงานทั่วไป เรื่องนี้ต้องมีความเข้าใจในชีวิตของมนุษย์ ชีวิตมนุษย์แม่ก็ทำงาน มนุษย์พ่อก็ทำงาน มนุษย์ลุงป้าน้าอาก็ทำงาน และทุกมนุษย์ก็มีครอบครัว ทุกชีวิตสามารถมีความสุขของตัวเองได้ การจัดสรรเวลาเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ได้แปลว่าทำอย่างหนึ่งแล้ว ไม่ได้ทำอย่างหนึ่ง ในเรื่องงานก็อยู่ในหัวตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะทำงานทุกวัน แนะนำให้ทุกท่านดูแลสุขภาพ แบ่งเวลาให้ถูกต้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีต่อองค์กร ครอบครัว หน่วยงาน และประเทศ เมื่อถามว่านายกรู้สึกอย่างไร เมื่อขยับซ้ายขยับขวาก็เจอแต่ดราม่า นายกรัฐมนตรีตอบอย่างอารมณ์ดีและยิ้มกว้างว่า รู้สึกปกติค่ะ ถ้าไม่มีก็อาจจะคิดถึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อุ๊งอิ๊งเป็นเหมือนที่เจี๊ยบอมรัตน์โชคปมิตต์กุลอดีตสสพรรคก้าวไกลเคยตำหนิ ตอนที่ตอบคำถามเรื่องน้ำท่วมภาคใต้ว่า สามีเป็นคนใต้ถ้าละเลยคนใต้หรือไม่รักคนใต้คงแต่งงานกับคนใต้ไม่ได้ นางอมรัตน์ระบุว่า คำตอบไม่เคยเกินชายคาบ้านเชิมทุกครั้งที่อ้าปาก แนวคิดคนที่เอาตัวเองเป็นแกนกลางของจักรวาลโลกทั้งใบหมุนรอบตัวฉัน อุ๊งอิ๊งมองทำเนียบรัฐบาลเหมือนบ้านทำเหมือนเป็นโฮมออฟฟิศหรือสำนักงานบ้านตัวอย่างในโครงการที่โคตรญาติทำขายจะเข้าจะออกเมื่อไหร่อย่างไรจะพาใครเข้าใครออกก็ได้ เพราะฉันเป็นใหญ่ที่นี่ฉันเป็นเจ้าของที่นี่ผัวเอ่ยลูกเอ่ยจะมาเมื่อไหร่ก็มาจะเดินเล่นวิ่งเล่นก็ได้งานฉันก็ทำที่นี่ คุณอุ๊งอิ๊งคะ ไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนไหนเขาทำแบบนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ นั่นรวมถึงคุณอาคุณด้วย นายทักษิณชินวัตรไม่เคยพาพวกคุณมาวิ่งเล่นที่สนามหญ้าหน้าทำเนียบรัฐบาลซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการรัฐเทียบกับอเมริกาเขามีทำเนียบขาวกับบ้านพักประธานาธิบดีแยกกันต่างหาก ของไทยก็มีทำเนียบรัฐบาลคือบ้านนรสิงห์ กับบ้านพักประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคือบ้านพิษณุโลก เพียงแต่นายกรัฐมนตรีไม่พักที่บ้านพิษณุโลกยังคงพักที่บ้านตัวเองอยู่เท่านั้นเองไม่รู้สี่รู้แปดจริงๆเลยเธอ อุ๊งอิ๊งเป็นคนหมกมุ่นอยู่กับแต่ครอบครัวของตัวเองเหมือนกับที่เจี๊ยบอมรัตน์ว่า ครอบครัวเป็นเขาพระสุเมรุเป็นศูนย์กลางจักรวาล ที่เหลือเป็นแค่บริวารเท่านั้น ทำเนียบรัฐบาลจึงไม่ต่างจากห้องทำงานที่เป็นสมบัติของเธอของครอบครัวเธอ ในมโนทัศน์ของเธอลูกมาหาฉันก็พามาเดินเล่นจะเป็นอะไรไป ก็ลองไปคุยกับพ่อมึงสักหน่อยเป็นไรว่าตอนนั้นทำไมไม่พาพวกหนูมาวิ่งเล่นเลย อาปูคะตอนเป็นนายกทำไมอาปูไม่พาน้องไปมาวิ่งเล่นที่ทำเนียบรัฐบาลเลยคะ ยังไม่ต้องถามนายกคนอื่นที่ไม่ใช่โคตรญาติก็ได้ว่าหลักคิดที่ถูกต้องคืออะไร อุ๊งอิ๊งเคยเห็นตัวเองเป็นเมียเป็นแม่คมและชัดกว่าเป็นนายกปีก่อนหน้านี้ เธอเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์ ชักชวนคนทั้งโลกมาเล่นสงกรานต์ในเมืองไทย จะจัดงานใหญ่งานโตจะโปรโมทสงกรานต์ของประเทศไทย ถึงเวลาเธอหอบลูกหอบผัวไปที่ฮ่องกงกลับมาเธออธิบายว่า ส่วนกรณีเดินทางไปต่างประเทศช่วงเทศกาลสงกรานต์จนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เนื่องจากมีตำแหน่งประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติและผลักดันงานเทศกาลสงกรานต์ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นั้น นางสาวแพทองธารชี้แจงว่า นอกจากเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์และเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่อีกบทบาทหนึ่งก็เป็นคุณแม่และเป็นภรรยาจึงต้องทำหน้าที่ทุกอย่างให้สมบูรณ์ จากที่ผ่านมาทำงานยุ่งและต้องทำความเข้าใจกับครอบครัวเสมอในเรื่องนี้ และพอดีกับลูกปิดเทอม หากได้ใช้เวลานี้อยู่กับครอบครัวก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดี และงานสงกรานต์ก็จัดมาได้อย่างยิ่งใหญ่ งานที่เกี่ยวข้องก็ตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่ ซึ่งโดยส่วนตัวยืนยันว่าพร้อมสนับสนุนอยู่แล้ว ทั้งนี้เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนต้องทราบดีว่าการทำหน้าที่ต่างๆนั้นอาจจะไม่ได้ดีทุกวัน และการทำงานก็ต้องเติมพลังให้ตัวเอง ซึ่งการเติมพลังของตนนั้นก็คือครอบครัว แต่ไม่ว่าจะดราม่าอย่างไรก็ยินดีรับฟัง และจะต้องทำอย่างเต็มที่อย่างแน่นอน ขอให้ทุกฝ่ายเข้าใจและช่วยใจดีให้กันสักนิดนึง มันไม่ใช่เรื่องใจร้ายใจดี มันเป็นเรื่องไม่รู้สี่รู้แปดอย่างแท้ทรู คุณหนูมุ่งจะดูแลลูกดูแลผัว ใช้เวลากับลูกกับผัวจนจัดลำดับวาระและโอกาสผิด ต่อให้มาทำงานในช่วงสงกรานต์ก็ยังอยู่กับลูกกับผัวได้ ลูกปิดเทอมก็พาไปเที่ยวสงกรานต์สิ ที่เชียงใหม่ก็ได้ บ้านเกิดของคุณตาคุณก็ได้ ใช้เวลากับลูกกับผัวเหมือนกัน ทำไมต้องไปฮ่องกงล่ะ ตรรกะของเธอจึงเหมือนที่เจี๊ยบอมรัตน์ว่า คิดไม่พ้นชายคาบ้าน และเป็นอย่างที่นายวิโรจน์ว่าไม่รู้สี่รู้แปด เกิดวันหนึ่งวันใดระหว่างอยู่ทำเนียบรัฐบาล คราวนี้ไม่ใช่นึกได้ว่าเป็นแม่ล่ะ แต่เกิดนึกได้ว่าเรามีหลายสถานะ หนึ่งในนั้นคือสถานะภรรยา อยากรู้เหลือเกินว่า ยามนั้นอุงอิงจะทำอย่างไร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty